รักเมืองไทย
ผ้าเบรก and Sport Mil-Spec คุณผู้ชมครับ ตอนนี้คุณสกอตก็พาผมมาที่ศูนย์เรียนรู้ของมูลนิธิชนเผ่าลุ่มน้ำโขงของเขาครับ
โอเคมาถึงแล้ว มาถึงพื้นที่ของ ศูนย์เรียนรู้
ครับ
ซึ่งมันเป็น ศูนย์เรียนรู้แบบธรรมชาติเนาะเจ้าของจริงๆเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเองเจ้าของอยู่ตรงนี้
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็บุญ พยายามที่จะพัฒนาที่ของตัวเองเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับ พี่น้องชนเผ่าอยู่
ครับ
รอบนอกที่จะได้มา เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการ เลี้ยงสัตว์
นี่อย่างนี้อย่างคุณสกอตดูออกไหมว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย
ถ้าหันมาทางนี้ไม่ค่อยออกนะถ้าเดินมาตรงนี้ถ้าเดินยืนข้างหลังนี่ผมดูออกอยู่
ลองไปดูลองไปดูลองไปดู เฮ้ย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 ครับ
ไม่ครับ พอดี
นี่เจ้าของไม่อยากจะขวิดเลยเนี่ยโอ้มันจะขวิดผมหรือเปล่า แล้วปกติมันนอกจากนี้มันกินอะไรอีกครับพี่จะไปไหนฮะ
พอดีเมื่อกี้กากน้ำตาลครับ
เขาจะให้
อ๋อกาก
พอช่วงหน้าร้อน
วัวจับ
น้ำตาล
อาหารไม่เพียงพอเราจะเสริมด้วยกากน้ำตาลผมจะไปเอามาให้นะครับ
ครับ อ๋อที่เรา อ๋อ
เขารู้ว่าวัวดุแค่ไหนเขาก็เลยหนีแต่ปล่อยให้เรายืนตรงนี้แหละ
วัวมันติดหวานเหรอฮะ
ติดหวาน
เฮ้ยจริงเหรอเหมือนคนเลย
ครับ
แล้วถ้าสมมติผมลาดใส่ตัวนี่มันจะมาเลียผมไหมเนี่ยไม่เอาอย่า
เลียครับเลียแน่นอน
จริงครับ
ปล่อยเขาปล่อยจะรู้
แล้วนอกเหนือจากให้ความรู้เรื่องของการดูแลสัตว์โดยเฉพาะสุขภาพสัตว์ งานอื่นๆของมูลนิธิที่เป็นเรียกว่าเป็นเป้าหมายหลักครับเพราะว่าชื่อมันมูลนิธิชนเผ่าลุ่มน้ำโขงใช่ไหม
ครับ ใช่ครับงานหลักของมูลนิธิมาจาก ภาวะความเป็นจริงของชุมชนเพราะว่าชุมชนทุกวันนี้พี่น้องชนเผ่าเขาจะเจอปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาถึงหมู่บ้านนะ
ครับ
<coughs> แล้วก็อันหนึ่งที่เขาเจอที่เป็นเรื่องใหญ่มากก็คือเรื่องของการมีผู้นำ
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ย พี่น้องชนเผ่าเขาจะ ไม่ได้มีโอกาสในการปกครองตัวเองโดยตรงเพราะว่าจะเป็นหมู่บ้านบริวารขึ้นอยู่กับหมู่บ้านของพื้นราบ
อือฮึ
เดี๋ยวนี้รัฐบาลเปิดโอกาสให้กับพี่น้องชนเผ่าที่จะตั้งเป็นหมู่บ้านหลักของเขาอะเพราะฉะนั้นเขาเริ่มที่จะต้องมีการบริหารจัดการชุมชนด้วยตัวเองต้องมีผู้นำของตัวเองเพราะฉะนั้นมูลนิธิเราก็พยายามที่จะช่วยให้หมู่บ้านนั้นมีความ
อ๋อ มีผู้นำในตัวเอง
มีผู้นำในตัวเองอะ
แล้วมีอะไรอีกฮะ
ก็มีการส่งเสริมการศึกษา
อ๋อส่งเสริมการศึกษาด้วย
ทั้งหมดมันอยู่ในเรื่องของการส่งเสริมการเป็นผู้นำเหมือนกันเพราะ
ครับ
ว่าทุนการศึกษาของเรานี่จะเป็นทุนเฉพาะ สำหรับการที่จะช่วยในการสร้างเด็กหรือเยาวชนที่มีแนวโน้มจะเป็นผู้นำได้คนนี้มีใจอยู่แล้วที่อยากจะช่วยเหลือชุมชนตัวเอง ที่ผมต้องการที่จะเล่าให้ฟังก็คือว่ามูลที่เราไม่ได้บริหารจัดการหรือว่าทุกอย่างนำด้วยคนเดียวตั้งแต่เริ่มแรกเราก็ทำงานด้วยกันเป็นทีมสำหรับการรับใช้สังคมเนี่ยที่จะมีหลายๆเผ่ามาอยู่ที่เดียวกันทำงานด้วยกันนี่มันหายากนะ <laughs> ก็จริงๆมูลที่เรามี
ในมูลนิธิมีทั้งหมดกี่เผ่านะ
พี่น้อง จาก6เผ่า
ครับ
ถ้านับฝรั่งก็เป็น7เนาะ
เผ่าที่7
เป็นเผ่าที่ 7 มีอเมริกัน
เผ่าฝรั่งมาจากอเมริกัน แล้วจริงๆแล้วใน หรืออาจจะพูดว่าในเมืองไทยก็ได้มีชนเผ่าทั้งหมดกี่เผ่าครับ
มีเกือบ30นะครับ
เกือบ30เลยครับ
ถ้าพูดถึงเผ่าต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยนี้เยอะถือว่าเป็นเผ่าหลักที่จะรู้จักกันก็มี6เผ่า
มีอะไรบ้างครับ6เผ่านี้
กะเหรี่ยงลาหูอาคา
กะเหรี่ยง ลาหูอาคา
มงเมียนแต่ว่าเผ่าที่6จะเป็นลีซูมีอีก
มงเมียน
3-4 เผ่าที่จะเป็นที่รู้จักอยู่ มีละวะมีครับมีลัว
ละวะ มีลัว
เนาะแล้วก็จะมีเผ่าถิ่นที่น่านอีกจะว่าไปคือที่รัฐบาลจะยอมรับมีประมาณ9เนาะแต่ว่าจะแยกแตกออกไปมีเยอะจริงๆโอเค
ครับ มีชนเผ่าไหนที่แบบว่า โลกภายนอกไม่เคยได้เห็นแล้วเราสามารถเข้าไปดูได้ไหมครับ
มีที่หนึ่งที่เรายินดีพาไปนะครับแต่อยู่ไกลหน่อยนะครับยินดีไปไหม
สู้อยู่แล้วไปกันดิ
แต่ว่าก่อนไปช่วยเลี้ยงวัวของบริบูรณ์ก่อนนะ
น้องวัวโอ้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 เอาเฮ้ยอย่าวิ่งเร็วอย่าวิ่งเร็ว มันหยิ่งนะมันเลือกกินนะเลือกอาหารนะเนี่ย เออเออ
หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านแม่จังข้าว
ครับ
อยู่เมืองป่าเป้าเราก็เดินทางมาไกลแล้วเนาะมาถึงที่นี่
ไกลมากฮะ นี่เขาทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
<laughs> กำลัง รวมตัวกันวันนี้สำหรับการพัฒนาชุมชนก็มี เรือนเพาะชำ ที่เขากำลังจะย้ายมาจากอีกที่หนึ่ง
ครับ
มาทำตรงนี้ครับ
แล้วเราก็เข้าไปทักทายเขาได้เลยไหมครับเนี่ยเขาดูยุ่งๆกันอยู่
ครับได้เลยเราก็ไปเยี่ยมเพื่อนเพื่อนผมเนาะคือถ้าเราไปถึงเขาคงจะยินดีให้เราช่วยออกแรงด้วยนะ
ไม่เป็นไร โอเค
<laughs>
นี่คือเผ่าอะไรเอ่ย
คนกำลังทำงานกัน
เผ่าอะไรครับ
เผ่าปะกันยอครับ
ปากกยอปากกยอคืออันเดียวกับกะเหรี่ยง
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าเขาจะชอบเราเรียกว่าปากกยอมากกว่า
ใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่ เขาพวกเขาเรียกตัวเองอย่างนี้นะเป็นชื่อที่เขาเรียกตัวเอง
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่กำลัง
ผมเอาน้ำมาฝากครับเห็นดูทุกคนกำลังเหนื่อยๆหน่อย
<laughs>
นี่นะครับ นี่ครับน้ำครับพักเหนื่อยพักเหนื่อยดื่มน้ำกันก่อนครับ
ฝากไว้กับอาจารย์เนาะอันนี้เป็นเพื่อนผมนะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ไลเกอร์
อาจารย์ไลเกอร์
ครับเขาเป็นผู้นำคนหนึ่งที่ชุมชนนี้แล้วก็เป็นอาจารย์ที่โบสถ์ด้วย
ชื่ออาจารย์อินเตอร์ของผมอีกฮะ
วันนี้อันนี้เป็น
เป็นเรือพ่อชำครับ
อันนี้นี่คือใกล้เสร็จยังครับ
ยังครับ
คือผมขอไปลองช่วยเขาทำด้วยได้ไหมไม่รู้ว่าจะไป
ได้ครับเชิญครับ
ทำให้เขาลำบากกว่าเดิมหรือเปล่า
พยายามดึงให้มันเสมอฝั่งโน้นนะ
อ๋อนี่มันก็จะกรองแสงใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเขาคงจะมาปิดด้านนี้อีกทีหนึ่ง
แล้วก็จับไว้ให้เขาดึงไปทางด้านนู้น
มันขาดครับครับ
แล้วปกติแล้วอาจารย์สกอตมาช่วยที่หมู่บ้านนี้บ่อยแล้วครับ
มาเยี่ยมบ่อยนะครับพอดีในพื้นที่ที่เราทำงานเราก็ทำงานเสริมสร้างผู้นำนะครับแล้วก็เสริมสร้างองค์กรชุมชนให้เข้มแข็งอ่ะ
ครับ
แล้วก็เห็นว่า หมู่บ้านแม่ฉางข้าวเนี่ยคือ มีความสามัคคีแล้วก็มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่พิเศษนะ ชุมชนนี้รักษาดูแลสิ่งแวดล้อมที่ดีมาก
น่แต่ชาวปากยอที่ผมเข้าใจถูกคือกะเหรี่ยงคืออันเดียวกันถูกไหมครับปากยอแปลว่าอะไรนะครับ
ครับครับ
ปากกยอแปลว่าคน
ก็แสดงว่าปากยอเผ่าปากยอแปลว่าเผ่าคน
ครับ
แล้วส่วนพวกผมนี่ก็ไม่ใช่คน
เอาคน ไม่ใช่คน
มีอะไรให้ช่วยทำได้อีกบ้างไหมครับอาจารย์ไลเกอร์
ก็มีอยู่ครับมุงเนี่ยของ
ไปช่วยมุงหลังคาจาก
ครับครับ
ครับ ผมไม่เคยเกิดมาไม่เคยมุงจากมาก่อนผมขอขึ้นไป
โอ
ช่วยมุงหลังคา
ได้ได้
้ดีมาก
ได้ไหมได้ไหม
ได้
เลย
เลยครับเชิญครับ
แต่
ใช่ครับ
แล้วเห็นว่าอาจารย์สกอต มีความรู้เรื่องเกษตรหลายอย่าง ได้เอามาช่วยอะไรพัฒนาที่หมู่บ้านนี้บ้างครับเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรครับ
จริงๆผมก็จบเกษตรที่เมืองนอกอยู่นะ
อ๋อจบเกษตรมาจากที่เมืองนอก
แต่ว่าต้องยอมรับว่า ผมรู้น้อยกว่าเขาเยอะเพราะว่า เกษตรที่โน่นก็เป็นคนละระบบคนละแบบที่นี่เป็นแบบธรรมชาติแต่เล็กนิดเดียวก็ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์มาก
ครับครับ
แล้วก็ผมว่าวิธีแบบเกษตรผสมผสานเกษตรที่สามารถใช้พื้นที่ที่มีอยู่เพื่อเกิดประโยชน์ในการที่จะใช้ชีวิตประจำวันผมมันดีที่สุดเลย แต่ก็
อาจารย์ถือเมื่อยไหมฮะ
ถือไม่เบามากครับแต่ว่า เป็น
แต่ขึ้นมาช่วยผมมัดดีไหมครับ
ห่วงที่
เห็นไหมให้ชาวบ้านเขาได้ดูเราบ้างว่าเฮ้ยเราทำอะไรกันอยู่
แล้วก็เขาดูแล้วเขาจะหัวเราะใส่เราป่ะ
นี่อาจารย์รู้จักหมู่บ้านนี้มากี่ปีแล้ว
โอ้ จริงๆเข้ามาในชุมชนนี้ครั้งแรกปี 2529 นะ
ครับโอ้ ประมาณ129ผมเพิ่งอายุ30 ขวบ
เกิดแล้วเหรอเกิดแล้วเหรอดีใจที่เกิดแล้ว
เกิดแล้ว3 ขวบฮะ
ก็เป็นอาสาสมัครสมัยนั้นเป็นอาสาสมัคร
ปรากฏว่าผมทำเสร็จออกมาหลังคาเบี้ยว
มีแนวโน้มสูงนะมีแนวโน้มสูงนะ
แล้วปกติแล้วหมู่บ้านนี้ชุมชนนี้เขาปลูกผักอะไรกันบ้างครับ
ผักทั่วไปที่เราจะได้เจอกันในเมืองก็แต่เขาทำกันอยู่รอบบ้านที่จะเป็น เกษตรหลังบ้าน
แล้วมีโครงการอื่นๆเข้ามาช่วยเหลือไหมครับ
นี่
มาให้ความรู้เกี่ยวกับ
เรื่องการส่งเสริมใช่ไหมเรื่องการส่งเสริมแบบนี้
เกษตรกรในใช่
3 เดือน 4 เดือนนี่ก็มีโครงการหลวงเข้ามาเหมือนกันส่งเสริม
อ๋อเป็นโครงการหลวง
ครับ
แล้วอันนี้ส่วนตัวนะคุณสกอตเคยมีโอกาสได้เจอพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบ้างไหมครับ
เห็นจากห่างๆนะครับ
ปัญหานี่คือไงไม่ใช่ในทีวีหมายถึง
<laughs> จริงๆ ก็พอดีหมู่บ้านที่ผมอยู่ที่แม่เสรียงนะครับ
ครับ
ก็ในหลวงก็จะเข้ามาเยี่ยมเป็นบางครั้ง
อืม
ก็พวกเราก็จะตื่นเต้นเมื่อเราเห็นเฮลิคอปเตอร์มาเราจะเห็นมาถ้าเรานับได้7 ลำเรารู้ว่าใช่แล้วพระเจ้าอยู่หัวกำลังมา
ครับ
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเหมือนกัน
ครับแต่ว่าผมถามนิดนึงผมเมื่อกี้ผมติดใจตั้งแต่ตอนทำไมถึงรู้แล้วมาถึงสังเกตว่าเป็นฮอ7 ลำแล้วฮอ7 ลำมันหมายถึงอะไร
ผมไม่ทราบแต่ว่าเขาก็บอกอย่างนี้แหละถ้ามี2-3 ลำก็แสดงว่าอาจจะเป็นตชด.หรือว่าอาจจะเป็นทหารมาแต่ถ้ามี7 ลำไม่ใช่แน่นอน
อืม
คือต้องเป็นในหลวงมาก็เราก็นับดูโอ้ยแล้วก็วิ่งลงไปจริงด้วยทุกครั้งอ่ะ
ครับ ใน ผมเป็นคนไทยในชีวิตที่ผมยังไม่เคยเห็นฮอ7 ลำเลย <laughs> ยังไม่เคยเห็นฮอบินมาทีเดียว7 ลำเลยแต่ถ้ารถนำขบวนเนี่ยเข้าใจ
มีครั้งหนึ่งสนุกมากเลย ข้างบ้านเรา เป็นหอพักเนาะของพี่น้องปกญอเขาคือเป็นหอพักสำหรับ เด็กที่มาจากบนดอยให้มีที่อยู่ในข้างล่างสำหรับการเรียนหนังสือแล้วก็
ครับ
<coughs> เรามีเก้าอี้ที่พ่อแม่เอามา นำเอามาใช้ในบ้านจากต่างประเทศเนาะเป็นเก้าอี้พับ แล้วก็วันหนึ่ง เพื่อนบ้านเขาเรียกมาเขาบอกว่าขอยืมเก้าอี้หน่อย
ครับ
เพราะว่าจะมีแขกมาที่เราไม่รู้ว่าแขกนั้นคือในหลวงท่านเองชาวบ้านเขาก็ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งเขาก็เลยยืมเก้าอี้จากบ้านเรา
ครับ ครับ
แล้วก็ ทั้งพระราชินีทั้ง ท่านในหลวงก็มานั่งคือเขาเลยเอาไปเป็นชุดนะสองตัวนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ หลังจากวันนั้น เก้าอี้ไม่ส่งมาสักทีเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็ไปเยี่ยมบ้านเขา
ครับ
เก้าอี้ห้อยไว้อยู่ที่ฝาบ้านเรียบร้อยแล้ว
โอ้แต่ผมเข้าใจนะความรู้สึกของเจ้าของบ้านหลังนั้น
แล้วก็มีรูปถ่ายอยู่ตรงกลางมีรูปถ่ายของในหลวงท่านนั่งในเก้าอี้นั้นแหละเป็นหลักฐานว่าได้ไม่มาใช้จริงๆ
อ๋อครับ เห็นคุณสกอตพูดถึงในหลวงของคนไทยเราแล้วดู ยิ้มแย้มแจ่มใสดูมีความสุขมากโดยส่วนตัวแล้วคุณสกอตมีความรู้สึกยังไงต่อ เรียกว่าต้องบอกว่านี่คือจิตวิญญาณของคนทั้งประเทศ คนที่เป็นบุคคลที่เรียกว่าคนไทยทุกคนรักและเทิดทูนอย่างคุณสกอตรู้สึกยังไง
ก็จะรู้สึกเหมือนคนไทยนะครับ
ต่อในหลวงครับ
ก็ เห็นผลงานของท่านแล้วก็เห็นความรักที่ท่านมีต่อประเทศชาติก็เห็นชัดเจนว่าเขารักพี่น้องชนเผ่าเป็นพิเศษ
ครับ
ก็คือเขารู้ว่าเป็นคนที่อยู่ชายขอบของสังคมแล้วก็คนที่ขาดโอกาสในการทั้งการศึกษาการพัฒนาแต่ท่านในหลวงเขา แสดงความเป็นห่วงใยเขารักพี่น้องชนเผ่าก็ถือว่าเป็นคนไทยด้วยกันไทยแล้วก็ส่งเสริมโครงการต่างๆให้กับช่วยเหลือเขา
ครับ คุณสก็อตรักในหลวงเหมือนที่คนไทยทุกคนรักไหมครับ
รักในหลวง แต่นั่งคุยกันอย่างนี้เนาะคือมาเมาส์กันอย่างนี้นะมาอู้กันเนาะ
โอเคพักเหนื่อยพักเหนื่อย
ถึงเวลาทำงานต่อแล้วเนาะ
ไม่อู้แล้วไม่อู้กลับไปทำงานแล้วมีหน้าชาวบ้านมองใหญ่เลย
ขอเลิกเก
ขอลิเก
ขอเลิกเก
ขอละเก
ยากนิดนึง ขอเลิกเก
ขอละเกโอ้โหคำนี้ไปพูดที่กรุงเทพไม่ได้นะเนี่ย
ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ฉันรักเมืองไทย